14 กุมภาวันวาเลนไทน์ จังหวัดบึงกาฬขอเชิญชวนทุกคู่รักจดทะเบียนสมรสตามกฎหมาย ณ ที่ว่าการอำเภอทุกแห่ง เขตอำเภอเมืองบึงกาฬร่วมกับเทศบาลตำบลบึงกาฬ ขอเชิญจดทะเบียนสมรสสมรัก สลักกุญแจ โยงใยสายใยรัก กุหลาบปากซัน ณ ถนนข้าวเม่าริมโขง ถนนที่เป็นแลนด์มาร์คของเมืองบึงกาฬ ทุกคู่รักจะได้รับของขวัญจากผู้ใหญ่ใจดี โรงแรม The One โรงแรม BK Place ให้ห้องพักเพื่อคู่รักฮันนีมูนอย่างสุขใจ ทุกคู่รักจะได้รับผ้าลายหมากเบง ชุดพื้นเมืองบึงกาฬสีขาวม่วง โดยมีนายพงษ์ศักดิ์ปรีชาวิทย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ และนางศศิธรปรีชาวิทย์ นายกเหล่ากาชาดบึงกาฬ ร่วมเป็นสักขีพยานรัก จองคิวรักล่วงหน้า จัดเต็มครบเครื่อง ที่ที่ว่าการอำเภอเมืองบึงกาฬ หมายเลขโทรศัพท์ 084 967 9835
ขอเชิญทุกคู่รักจดทะเบียนสมรสณถนนข้าวเม่าริมโขงจังหวัดบึงกาฬสืบสานตำนานรักกุหลาบปากซันอำเภอเมืองบึงกาฬจัดเต็มครับผม